สวัสดีครับ
สูตรเสริมสมอง สูตรเพิ่มภูมิต้านทาน
สเก็ตข่าวสองครั้งครับ มาร์ค มาราชวัลลภ F ครับ
เฮ้ย ไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ แก้วฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ไม่ขอคนเจ็บ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
นับถอยหลัง
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ วันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็ง ฮะ วันนู้นเนี่ย แกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้า ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไล่แกออก นี่ แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ย ฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้เจ๊
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไป ฉันไล่แกออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ครับผม
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
G
อืม
G
อืม
G G
Girl. I am a girl.
G G
Gorilla.
G
บอทอก บอทอก
Go.
B means go.
G.
Tap a coin.
ขอไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ไม่ขอ
มันเจ็บ
ทดเจ็บตรงๆ
ไม่ขอทด ไม่ขอทดเจ็บ
อืม
ตรง
ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดเจ็บ
อืม
เออ
สำคัญประจำวันเข้าและต่อด้วยละครหมอลำซัมเมอร์และต่อด้วยละคร ค่ะและต่อด้วยละเมอร์และพุทธศาสนศึกซัมเมอร์